สวัสดีค่ะนักเรียนตัวนี้เป็นตัวอย่างที่สองนะคะ คุณครูยกตัวอย่างกรณีนี้มา เราจะเป็นเรียงลำดับเศษส่วนเหมือนเดิม แต่จะมีพิเศษขึ้นมาคือนักเรียนจะเห็นว่าในโจทย์ของเราจะมีจำนวนคละด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้นักเรียนทำนะคะ จะเป็นเศษแท้เป็นเศษเกินธรรมดาใช่ไหมคะ พอมีจำนวนคละขึ้นมานักเรียนจะมีวิธีการที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูแบ่งครึ่งกระดาษนะคะ เผื่อมันยาวนะคะ นักเรียนดูให้เข้าใจแล้วทำคุณครูส่งเป็นวิธีทำเหมือนคุณครูนะคะ ในกรณีที่นักเรียนมีเศษขออภัยค่ะจำนวนคะใช่ไหมคะ นักเรียนห้าส่วนแปดนี้เราเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ กรณีที่มีเศษเกินอ๋อขออภัยค่ะจำนวนคะให้นักเรียนทำเป็นเศษเกิน ซึ่งนักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ คุณครูจะขอทำไว้ตรงนี้จำนวนสามเศษสามส่วนเจ็ดใช่ไหมคะถ้านักเรียนเรียนกับครูมาแล้ว นักเรียนก็จะจำได้ล่างคูณกลางบวกบนใช่ไหมคะ ล่างคูณกลางคือเจ็ด สามใช่ไหมคะ เป็นยี่สิบเอ็ดบวกบนคือสามตรงนี้ใช่ไหมคะ คุณครูพูดเอานะคะลูก เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกบนคือสาม ยี่สิบเอ็ดบวกสามได้ยี่สิบสี่ ส่วนเหมือนเดิมคือเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะพูดเอา แล้วก็นักเรียนเคยทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูแล้วด้วยนะคะ ได้ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ดใช่ไหมคะ ตัวต่อไปจำนวนหนึ่งเศษเก้าส่วนสี่ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนแปลงล่างมันก่อนนะลูก ให้เป็นเศษเกินก่อน ล่างคูณกลางก็คือสี่คูณหนึ่งใช่ไหมคะ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ บวกบนคือเก้าใช่ไหมคะ สี่บวกเก้าได้สิบ สาม ส่วนเหมือนเดิมคือสี่ ก็จะได้สิบสามส่วนสี่ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสิบเจ็ดส่วนสามเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนจะเพิ่มขั้นตอนแค่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นวิธีการจะเหมือนเดิมกับข้อหนึ่งนะคะ วิธีแรกก็ขออภัยค่ะ ขั้นตอนแรกคือหาคอรนอของตัวส่วนใช่ไหมคะ คือแปด เจ็ด สี่ และสามนะคะ หาเหมือนเดิม หาตรงนี้ แปด เจ็ด สี่ สาม สี่จำนวนนี้มีแม่สุดคูณไหนที่หารได้ทั้งหมดทั้งสี่จำนวนหรือไม่ก็มองดูแล้วไม่มีใช่ไหมคะ ลดลงมาเหลือสามจำนวนที่แม่แม่ขออภัยค่ะ ที่มีแม่สุดคูณแม่เดียวกันหารก็ก็ไม่มีใช่ไหมคะ ก็จะลดลงมาเหลือสองจำนวนจะมีแปดและสี่ใช่ไหมคะ เอาแม่สี่นะคะ สี่ สองเป็นแปด ตัวนี้เจ็ดไว้เหมือนเดิม ตัวนี้สี่ หนึ่งเป็นสี่ สามก็เอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ถัดมาเรามาดูว่า หารต่อใช่ไหมคะ ตัวเลขสอง เจ็ด สามไม่มีจำนวนที่เราจะมามีแม่สูตรคูณที่หารได้เหมือนกันสามจำนวนก็ไม่มีสอง สองจำนวนก็ไม่มีก็เราก็จะจบเลยนะคะคอรนอก็จะหมายถึงสี่คอรนอ L ใช่ไหมคะคูณสองคูณเจ็ดและคูณสามนะคะ คุณครูจะคูณคูณกันแล้วได้อะไรเอ่ยสี่คูณสอง สี่คูณสองคูณเจ็ดและคูณสาม คุณครูคูณได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะ แสดงว่าคอรนอได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดใช่ไหมคะจากนั้นนักเรียนนำตัวที่เราจะเอามาหาทำส่วนให้เท่ากันห้าส่วนแปดคือตัวแรกใช่ไหมคะคูณด้วยอะไรเอ่ยส่วนข้างล่างเราได้คอรนอคือหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะแปดคูณอะไรได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดหมายถึงแปดคูณด้วยยี่สิบเอ็ดนะคะนักเรียน ยี่สิบเอ็ดล่างต้องยี่สิบเอ็ดบนขั้นตอนเดิมเลยนะคะนักเรียนบนคูณบนคือยี่สิบเอ็ดคูณห้าได้หนึ่งร้อยห้านะคะตัวถัดมาเอายี่สิบสี่ส่วนเจ็ดนะคะลูกมาทำ คูณด้วยเราจะต้องเอาจำนวนจากตรงนี้นะคะมาทำ คูณด้วยอะไรเอ่ยที่จะทำให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปด เจ็ดคูณอะไรเอ่ยได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะปรากฏว่าคูณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ล่างต้องยี่สิบสี่บนใช่ไหมคะบนคูณบนคือยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ ตัวต่อไปคือสิบสามส่วนสี่นะคะคูณด้วยอะไรเอ่ยได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะ สี่คูณอะไรเอ่ยได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดปรากฏว่าคูณด้วยสี่สิบสองนะคะ สี่สิบสองคูณด้วยบนคูณบนคือสิบสามนะคะตัวนี้ต้องเป็นสี่สิบสองใช่ไหมคะสี่สิบสองคูณสิบสามได้ห้าร้อยสี่สิบหกนะคะตัวสุดท้ายคือสิบเจ็ดส่วนสามคูณด้วยอะไรเอ่ยส่วนจะได้หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ ปรากฏว่าคูณด้วยห้าสิบหกนะคะลูกห้าสิบหกล่างต้องห้าสิบหกบนนะคะ ห้าสิบหกไปคูณบนคูณบนห้าสิบหกคูณสิบเจ็ดก็จะได้เก้าร้อยห้าสิบสองนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ก็จะใกล้ถึงความจริงแล้วนะคะส่วนเราเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดทั้งหมดหรือหมายความว่าส่วนเท่ากันแล้วถ้าส่วนเท่ากันเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้โจทย์ในข้อนี้เขาให้หาจากมากไปน้อยใช่ไหมคะเราก็ดูว่าตัวไหนมากที่สุดดูจากตัวเศษหรือตัวที่อยู่ข้างบนนะคะปรากฏว่าเก้าร้อยห้าสิบสองมากที่สุดคือมาที่หนึ่งใช่ไหมคะตัวถัดไปคือห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะคะมากมาลำดับที่สอง ห้าร้อยสี่สิบหกมาลำดับที่สามและตัวนี้มาลำดับสุดท้ายเหมือนเดิมลูกเวลาเราไปตอบคุณครูเน้นย้ำนะคะ ตอบตอบนักเรียนจะต้องนำตัวที่มาจาก แรกเริ่มคือโจทย์เอาขออภัยค่ะ มาจากโจทย์เลยนะคะลูกมาตอบนะคะตรงนี้นะคะ หนึ่งมาจากแรกเริ่มเลยคือสิบเจ็ดส่วน ด้วยสามใช่ไหมคะมากที่สุดตัวถัดไปคือสองที่เราหามาใช่ไหมคะสองมาจากตัวไหนลูกมาจากจำนวนสามเศษสามส่วนเจ็ดแต่ก่อนที่เราจะทำเราต้องทำเป็นเศษเกินแต่ตอนที่เรานำมาตอบนักเรียนต้องเอาโจทย์มาตอบให้คุณครูนะคะ ตัวที่สามมาจากจำนวนหนึ่งเศษเก้าส่วนสี่นะคะและตัวสุดท้ายก็คือ สี่มาจากห้าส่วนแปดนะคะ อ้าวเสร็จแล้วค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนในในในกรณีที่เราเรียงเศษส่วนแล้วมี จำนวนคละปะปนอยู่ด้วยเราจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะหลังจากนั้นก็หาคอรนอตัวส่วนเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่เราจะทำส่วนให้เท่ากันการเรียงลำดับเศษส่วนจะไม่หาสามารถเรียงได้ถ้าส่วนหรือตัวล่างไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูวิธีทำที่คุณครูให้ดูทั้งสองวิธีให้เข้าใจแล้วทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ